สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะคุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะการเขียนโปรแกรมนะคะวันนี้เราจะมาเข้าหัวข้อย่อยเรื่องการจัดเก็บไฟล์ค่ะและแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะเรื่องโปรแกรมลากเส้นค่ะ ค่ะมาดูนะคะการจัดเก็บไฟล์ค่ะ 1 ค่ะ คลิกเมาส์นะคะ เลือกเมนูไฟล์ค่ะโปรแกรมจะแสดงคำสั่งย่อยๆออกมานะคะดังภาพเลยนะคะนี่ดูจากภาพนี้นะคะลูกนะ ไม่เปิดบันทึกบันทึกเป็น 2 คลิกเมาส์เลือกคำสั่งบันทึกเป็นนะคะบันทึกเป็นก็จะแบบบันทึกโฟลเดอร์ใหม่นะคะ หรือบันทึกงานใหม่นะคะลูกไม่ใช่แบบบันทึกงานเดิมซ้ำนะคะแล้วตั้งชื่อไฟล์จากนั้นคลิกเมาส์ปุ่มตกลงไฟล์ถูกจัดเก็บไว้ในโปรแกรม Scratch นะคะดูกันเว็บไซต์แนะนำนะคะเว็บไซต์สำหรับเริ่มเรียนรู้นะคะการเขียนโปรแกรมนะคะ code.org นะคะ ค่ะต่อมานะคะแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะเว็บไซต์นะคะ code.org นะคะจะมีบทเรียนด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ เลือกเมนู Course Catalog นะคะจะมีคอร์สให้เลือกศึกษามากมายนะคะ ค่ะกิจกรรมที่ 4.2 นะคะสนุกกับการสร้างตัวละครนะคะตอนที่ 1 โปรแกรมลากเส้นค่ะนักเรียนฝึกเขียนโปรแกรมลากเส้นนะคะโดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ เข้า Google เลยนะคะลูกนะ แล้วคลิกค่ะ เว็บไซต์นะคะ code.org นะคะนี่นะคะพิมพ์ไปเลยลูกหรือจะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะโทรศัพท์ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะคลิกเข้าหน้ารายการหลักสูตรนะคะ นี่รายการหลักสูตรนะคะจะอยู่ด้านบนเลยนะคะ ต่อมาค่ะคลิกเมาส์เลือกหัวข้อนักเรียนนะคะคลิกเมาส์เลือกคอร์ส1ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะคลิกเมาส์เลือกบทเรียนลำดับที่8นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะตรงหมายเลข1ตรงนี้นะคะลูกนะ ต่อมานะคะ5ค่ะโจทย์ต้องการให้คลิกเมาส์ลากบล็อกคำสั่งนะคะนี่นะ มันหันขวาลูกบล็อกนะ มาวางต่อจากบล็อกคำสั่งเมื่อเรียกใช้งานค่ะบนพื้นที่ทำงานนะคะจำนวน1บล็อกเพื่อเขียนโปรแกรมให้ตัวละครวาดภาพส่วนที่ขาดไปค่ะทดลองคลิกเมาส์ลากบล็อกคำสั่งนะคะดังนี้ค่ะมาดูนะคะคลิกเมาส์ลากบล็อกคำสั่งลากเส้นไปทางทิศตะวันออกนะคะมาวางค่ะ6ค่ะคลิกเมาส์ที่ปุ่มเริ่มนะคะแล้วดูการทำงานจะพบว่าตัวละครนะคะลากเส้นมาครบนะคะดังภาพค่ะ ต่อจากเมื่อกี้นี้นะคะลูกนะถ้าเกิดหนูทำแบบครูนะคะเขาก็จะขึ้นว่าขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่1ได้สำเร็จนะคะแล้วก็คลิกตรงไปต่อได้เลยลูกหรือใครอยากเล่นซ้ำนะคะก็คลิกที่เล่นซ้ำนะคะถ้าเกิดหนูทำผิดนะคะเขาจะไม่ขึ้นแบบหน้านี้ขึ้นมานะคะลูกนะ เขาจะให้เราทำนะคะจนกว่าจะถูกค่ะลูกนี่นะ ต่อมานะคะปริศนาที่2ค่ะลูกดูเขาให้ทำอะไรให้วาดหนวดแมวด้วยเส้น2เส้นนะคะเราก็นำบล็อกอะไรลูก นี่ แอบกระซิบนี่บล็อกนี้นะคะมาต่อกัน2ครั้งนะคะลูกลากไปเลยค่ะลากไปต่อนะคะต้องทำให้ต่อเมื่อเรียกใช้งานนะคะมันถึงจะเริ่มโปรแกรมได้นะคะลูกนะ มาดูกันคลิกที่เริ่มนะคะของครูก็ลองทำแล้วลูกก็คือสำเร็จนะคะก็จะ ไปต่อไปเลยนะคะไปหน้าต่อไปเลยนะคะลูกนะ ต่อมานะคะปริศนาที่3ค่ะเขาก็จะให้หนูให้วาดเส้น2เส้นไปทางทิศตะวันออกและเส้น2เส้นไปทางทิศเหนือนะคะเพื่อวาดบ้านได้ให้เสร็จนะคะลูกนะมาดูกันอันนี้ก็คือครูลากบล็อกมาวางแล้วนะคะ ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะลูกนะ พอครูทำสำเร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่3ได้สำเร็จนะคะหากใครจะดูโค้ดนะคะก็ดับเบิลคลิกไปตรง ปุ่มว่าแสดงโค้ดนี้นะคะลูกนะเราก็จะเห็นโค้ดภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกตรงไปต่อกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะปริศนาที่4ค่ะให้ลากเส้นขึ้นลากเส้นข้ามไปนะคะและลากเส้นลงมาเพื่อวาดรูปปราสาทให้เสร็จนะคะมาดูกันนี่ก็เป็น วิธีการของครูเองนะคะหรือหนูจะลองเขียนด้วยวิธีการของหนูก่อนก็ได้นะคะลูกนะ นี่ค่ะพอครูเขียนสำเร็จเขาก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่4ได้สำเร็จนะคะอย่าลืมดูโค้ดนะคะลูกนะโค้ดนะ ค่ะแล้วก็ไปต่อกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะปริศนาที่ 5 ค่ะ ให้วาดก้านของดอกไม้นี้นะคะ ด้วยเส้น2เส้นค่ะลูกนี่ก็เมื่อเรียกใช้งานนะคะ แล้วก็นำลากมาต่อกันเลยค่ะลูก เราก็จะได้ ก้านของดอกไม้ดอกนี้นะคะ ก็ไปปริศนาที่ 6 กันเลยค่ะ กดไปต่อเลยนะคะลูก ต่อมานะคะ ปริศนาที่ 6 ค่ะ ให้วาดรูปให้เสร็จด้วยการใช้บล็อกกระโดดด้วยนะคะ ลูกนะบล็อกกระโดดนะคะ อันนี้ครูหลอก ลองทำกันเองบ้างปริศนานี้นะคะ เมื่อเรียกใช้งาน นำตัวมาวางเลยค่ะ แล้วก็อะไร อย่าลืมนำกระโดดออกไปที่ E นะคะ มาต่อกันนะคะ ลูก แล้วก็ นำบล็อกนี้อีก2บล็อกมาวางต่อกันค่ะ ก็จะ ขอแสดงความยินดีกับคุณทำปริศนาที่ 6 ได้สำเร็จนะคะ เราก็จะวาดรูปภาพนี้ได้สำเร็จนะคะบล็อกนี้นะ ในปริศนาที่ 6 นี้นะคะ ลูกนะก็จะมีกระโดดออกไปที่ตัว E นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ หนูดูดีๆ สังเกตดีๆนะคะ ลูกนะ ต่อมาค่ะ ปริศนาที่ 7 นะคะ เขาก็ให้วาดและกระโดดเพื่อวาดเส้นประค่ะอันนี้ก็คือวิธีของครูนะคะดูดีๆนะคะ ลูกนะว่าต้องวาดกี่เส้นแล้วว่าง เว้นไว้กี่อันนะคะ ลูกนะดูดีๆนะ ของครูพอครูทำเสร็จแล้วครูก็ได้ไปต่อเหมือนเดิม คลิกที่ไปต่อค่ะ ไปปริศนาที่ 8 เลยนะคะ ต่อมานะคะ ปริศนาที่ 8 ค่ะ เขาก็จะให้วาดภาพและกระโดดเพื่อสร้างทางที่เป็นเส้นประ ซึ่งจะโยงไปยังขุมทรัพย์นะคะมาดูกันค่ะ เมื่อเรียกใช้งานนะคะ นี่นำตัวนี้มาก่อนเลยลูกต่อกัน แล้วก็เว้นนะคะ แล้วก็ต่อกัน แล้วก็เว้น แล้วก็ อย่างเหมือนครูตอนแรกนะลูก ครูก็ใช้ตัวนี้ แต่ความจริงมันต้องใช้ตัวนี้ค่ะ นี่ที่คุณครูวงไว้นะคะ ลูกนะ และอย่าลืมเว้นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ลูกนะ ว่ามันเว้นเท่าไหร่นะคะ และต้องเดินขึ้นกี่ครั้งนะคะ ลูก ไปปริศนาที่ 9 กันต่อเลยค่ะ ต่อมานะคะ ปริศนาที่ 9 ค่ะ ให้วาดตามนี้นะคะ ใช้เส้น 3 เส้นเท่านั้นนะคะ ลูก อันนี้ง่าย มาดูกันค่ะ เมื่อเรียกใช้งานนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกมาต่อเลย แล้วก็อันนี้อีกครั้งมาต่อ แล้วก็ อันนี้มาต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะ ขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่ 9 ได้สำเร็จค่ะ ก็ดูที่โค้ดด้วยนะคะ ลูกนะ อันนี้จะใช้แค่ 3 บรรทัดเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะปริศนาที่ 10 ค่ะ ให้วาดเส้นประโดยใช้ทั้งบล็อกกระโดดและบล็อกลากเส้นนะคะ มาดูกันลูกเมื่อเรียกใช้งานนะคะ รอบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะลูกนะ เราต้องหันอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็กระโดดออกไปไหน ไปที่ตัว W นะลูกนะทำกี่ครั้งนะคะ แล้วก็เว้นกี่ครั้งดูดีๆนะคะ ลูกนะอย่าสับสนนะ แล้วพอทำเสร็จนะคะ ขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่ 10 ได้สำเร็จนะคะ สังเกตดีนะคะ ลูกนะพื้นที่ทำงานนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะส่วนมากเราจะทำไม่เกินเขาหรอกลูกหรือว่าจำนวนเท่าเขาพอดีนะคะ ที่เขาให้มา 6 บล็อกอย่างเงี้ย ปริศนาที่ 11 นะคะคำถามแบบปรนัยนะคะ ลูกนะบล็อกไหนบ้างนะคะ ที่แก้ปริศนาอันนี้นะคะมาดูกันเขาก็จะให้อะไร ขวาก่อนไหม มาดูกัน ครูเลือกอันเนี้ย หรือหนูจะลองเลือกอันนี้ก่อนก็ได้ลูก ถ้าเกิดถูกนะคะเขาก็จะบอกว่าถูกต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาปริศนาที่ 12 กันนะคะ ปริศนาสุดท้ายค่ะ บล็อกกลุ่มไหนที่วาดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดูดีๆนะคะ ลูกนะ เด็กอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเดินอะไร นี่ก่อน เดินไป <laughs> เดินขึ้นบนไปก่อน เหลือ 3 ข้อนี้แล้วนะ ให้ตอบเองถ้าเกิดใครตอบถูกนะคะ ก็จะถูกต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 71 ค่ะ มาดูกันค่ะ แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมข้อมูล ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ เช่น เว็บไซต์ code.org นะคะ พี่ปูเขาก็จะถามว่านักเรียนเคยเข้าใช้งานเว็บไซต์ code.org เพื่อฝึกทำอะไร ตอบไปเลยนะคะ ลูกว่าฝึกใช้เมาส์ให้คล่องนะคะ ต่อมานะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 72 ค่ะ กิจกรรมที่ 4.2 นะคะ สนุกกับการสร้างตัวละครค่ะ เขาก็จะให้นักเรียนเขียนโปรแกรมลากเส้น จากนั้นบันทึกผลลงในแบบบันทึกนะคะ โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมและตอบคำถามค่ะ มาดูกันค่ะ 1. นักเรียนพบบทเรียนศิลปินหรือไม่นะคะ ลูกติ๊กไปว่าพบนะคะ 2. โปรแกรมแสดงหน้าจอตามบทเรียนที่นักเรียนเลือกหรือไม่นะคะ แสดงตามบทเรียนนะคะลูก 3. นักเรียนสามารถลากบล็อกคำสั่งมาวางบนพื้นที่ทำงานได้หรือไม่นะคะ ติ๊กไปว่าได้ค่ะ 4. นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมลากเส้นได้สำเร็จหรือไม่นะคะ ติ๊กไปว่าสำเร็จนะคะลูกนะ แล้วก็ 5. ในระหว่างการใช้เมาส์นักเรียนพบปัญหาหรือไม่นะคะ อย่างไรค่ะ ติ๊กไปว่าไม่พบนะคะลูกนะ แล้วก็นักเรียนสามารถสั่งให้โปรแกรมลากเส้นลากไปในทิศทางใดได้บ้างนะคะมาดูกันค่ะ ตอบไปว่าทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะคะ ลูกนะ ค่ะมาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนกันในสัปดาห์นี้และของสัปดาห์ก่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบนะคะ ครั้งที่2นะคะ ลูกนะใน Google Form นะคะ แล้วก็เราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบครั้งที่1นะคะ อย่าลืมเข้าไปทำด้วยนะคะ ครูอัปเดตคะแนนแล้วนะคะ เป็นปัจจุบันแล้วนะคะ ลูกนะ ส่วนวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย